ตัดเดิมเลย ไม่พ้นเลยนะวันนี้เนี่ย ที่พักตากอากาศอย่างเงี้ย ไปปั่นที่เดิมเลยทั้งนั้นอ่ะ
อ้วกอ้วก เจออ้วกนะ
พี่เอกวะเนี่ยเจออ้วกเนี่ยพี่เอกวะเนี่ยไม่เอาพี่เอกนะ ปั่นอยู่ ปั่นแป๊บ โทเทมมีโทเทมไฟนะจ๊ะ
เอ้ย
เจอแม็กเหรอ อ้าวเรียบร้อย พี ที เอ็น นะครับ ที เอช โดนไปแล้ว อ้วกไปแล้วอ้วกไปแล้ว
เจ้าห่วงแน่นอน
เฮ้ย
เอาเรื่องไฟ
อยู่แถวนั้นเหรอ
เออ
โอ้ล้มแล้วด้วยไวอย่างไวเลย
คืออะไรอ่ะทำไมเพื่อนต้อง กรีดร้อนอ่ะ
เฮ้ยพี่เอกแน่เลยมีกรีดร้องด้วย พี่เอกวะเนี่ย ปั่นก่อนปั่นก่อนยังไม่อุ้มด้วยว่ะเอาอุ้มแล้ว เฮ้ย ไม่ใช่นะไม่เอานะ โอ้โหแขวนแล้ว
เนี่ยคนโดนแฝงอ่ะโดนไฟอยู่
ตรงที่โดนแขวนเลยเหรอ เราจะปลดได้ไงไอ้นั่นโดนไล่อยู่นะไอ้นั่นไม่ไปปลดอ่ะอ๋อเรียบร้อย แม็กมึงรีบช่วยจังวะ โดนไล่ต่อแล้ว พี ที เอ็น อ่ะ
ไอ้เพื่อนยาว
เอาไล่แม็กเหรอเปลี่ยนคนเหรอ
ๆโอ้โห
เพื่อนปั่นอยู่เพื่อนปั่นอยู่ โอ้ย
โดนแล้ว
ยังไม่ติดพิษเลยโดนตีแล้ว เฮ้ยมีคนล้าง ล้างเร็วด้วย เครื่องเพิ่งเสร็จเครื่องเดียวเนี่ย ไม่มี อุ้ยโดนตีล้มเราร้อง
เอ้ย
หายแล้ว
เสียเปรียบอ่ะเพื่อนโดนห้ามฮิวอ่ะ
มันเสียเปรียบแล้วมันก็เป็นตัวละครมันไงเพื่อน
แฝงรอ แฝงตรงยอดเสา หน้าประตู
โอเค เพื่อนเข้าตู้รอก่อน โอเค
ทำไมมันมีเสียงร้องวะ
คือแล้วแล้วไอ้พวกเนี้ยมันไปล้างหมดเลยเว้ย
พวกเลือกแม่งทีเดียวนะ
ไม่ใช่ตาเอกว่ะ ตาเอกแก แกไม่ใส่ ใส่ skin นี้ตาเอกแก skin สวยวันนี้
มันยอ
เนี่ยมันมึงไป
วันนั้นนี่แล้วว่า
มันไปล้างมันก็ไปเก็บอ้วกเลือดเออ
เอาลูกอ้วกลูกมาหาเพื่อนอ่ะ
โอ้โห
ไม่เอาคนอื่นอ่ะ
มึง มึงล้างทำไมวะ
อ้วกเกิดทีเดียวด้วย
เนี่ยล้างอีกแยะ คนละหนึ่ง ลุกเองได้ใช่ปะ
ได้ได้
มีใครอยู่ใกล้ไหม
นี่สองคนเลย
โอเค มันต้องแยกไปช่วยมึงคนหนึ่งอะ อีกแล้วเหรอ
อ้าวล้างอีกแล้ว
มันจะขยันล้างกันจังวะ
หากู
เอา ผมแล้ว
เสียไป
แบบมันก็ล้าง ล้างเก่งที่หายเลย
โอ้ไม่รู้อ่ะ
แขวนแล้วเนี่ย ผมแขวนไกลอยู่
ไม่รู้ว่าถอดมันถอดอยู่ไหมยัง
ถอดแล้วถอดแล้วถอดแล้ว น่าจะมาหาเพื่อนวะ
มันน่าจะเห็นออร่า
อุ้ยอ้วกแดง
ล้าง
อ้วกแดง
ล้าง ก็กำลังไปช่วยมันอยู่
ตามเพื่อนยาวเลยว่ะ ไม่เอาเพื่อนแล้วนะ มามึงล้างกันนะกูก็ล้างอ่ะแม็กล้างเลย มันล้างเราก็ล้างอ่ะ อย่าไปสนโลก มึงล้างกันกูก็ล้างอ่ะ กูยังไม่ล้มด้วยกูบอกเลย เออให้แม่งเก็บไปเลยพวกมึงก็โดนอ้วกเลือดกันไป โอเค อยากล้างกันนักเอาดิ โถ่เอ้ย แม่ง ล้างแล้วไม่จุกนะ โหแล้วเครื่องนี้เสร็จแล้ว
โอ้ล้างแล้ว
ยืนให้กำลังใจ กูไม่ กูไม่ปั่นกับมึงหรอก กูยืนให้กำลังใจ เหลือเครื่องเดียวแม็ก
พวกเลือดด้วยประเด็น
เรียบร้อยตายแล้วคนนี้ตายแล้ว
เครื่องอยู่
เครื่องอยู่บ้านใหญ่มีเครื่องหนึ่ง
ไม่มีแล้วตรงเนี้ย มันมีน่าจะมีแต่ตรงกลาง บ้านใหญ่อะน่ายังยัง
บ้านใหญ่มีเครื่องหนึ่ง
ยังไม่ปั่น ตรงนี้ต้องปั่นอีกแล้วอะ
โอ้ยกล่องพยาบาลเอามาทำไมแล้ว อยากได้กุญแจ เพื่อนมาเพื่อนมา
ปั่น
อีกคนนึงน่าจะจุกอยู่มั้ง ออกเลยนะ ไม่ช่วยนะ ข้อหาทำเรื่อง เพื่อนไม่ชอบเสียงไฟเลยว่ะ ล้างอีกล้างแล้วอ่ะ
เพื่อนไปล้างเพื่อนไปล้าง
เพิ่งล้างนี่ยังไม่ติดเลยให้ติดก่อนแล้วค่อยล้าง เก็บอ้วกเลือดนะอย่าเพิ่งดึงเพื่อนนะ เพื่อนรอได้ ไอ้นั่นมันปั่นอยู่แม็กอืมค่อยๆอ้อมมาข้างหลังเพื่อนเลยก็ได้ ค่อยๆมาค่อยๆมาพอแม็กติดเชื้อแล้วแม็กแม็กดึงเพื่อนก่อนแล้วค่อยล้างไง อยู่กับเพื่อนละอยู่กับแม็กอะชิบหายแล้วจะอ้วกเลือดแม็กอย่าดึงเพื่อนเอาไปเลย วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย แม็กระวังอื
อู้ตาย
ม อุ้มไหม
อู้ กดไดฮาร์ดไปแล้วด้วย
รีบกดไปไหนละ Dead Hard อะ Dead Hard เอาไว้แบบตอนที่มันจะพ่นเนี่ยแล้วมึงก็พั่วออกไปอย่างเงี้ย
เพื่อนนึกว่ามันไอ้นี่ไงพ้นไงแม่งไม่พ้น
ไม่พ้น
น่าจะเฟสแรก
เฟสสองแล้วแม็ก เดี๋ยวเพื่อนไปช่วยเดี๋ยวเพื่อนไปช่วย
ลุงนี้ยังหาไม่เจอ
ล้างอีกแล้วอ่ะ
เพื่อนอันนี้นะเพื่อนไม่มีเพื่อนไม่มีนะ เฮ้ยคนละเพื่อน
อ้วกเลือดอยู่อ้วกเลือดอยู่ โอ้โห ตีว่ะ ปุ้มแล้วโอเค
ห้ามอยู่
แม็กไปปั่นเครื่องนู้นเลยเครื่องริมแมปอะที่ไอ้นั่นมันนั่งปั่นไว้อะ
ได้ได้
มันตายหรือยังวะ
เริ่มติดละ
ยังนี่หว่า
ไม่ตาย
เก็บอีกแล้ว
ยิงโคตรเลือดแล้วนะ มีบาร์บีคิวเปล่าวะต้องมาหาเจอเพื่อนก่อน
มันไปคิวแน่เลยถ้างั้นอะ แม็กเพื่อนขอแป๊บเดียว ขอแป๊บเดียวขอแป๊บเดียวจะเสร็จแล้วแม็ก ขอห้าวิห้าวิห้าสี่สามสองหนึ่ง
อ้าว
เสร็จแล้วแม็ก
ติด ติดอะไรวะ
แม็กตายยังเนี่ย
น่าจะตายแล้วแหละ ออกเลย สองคนวิ่งอยู่ น่าจะได้แหละ มั้งนะ ไม่ได้
ดูสองฝั่งไกลกัน เฮ้ยจริงดิเอาจริงดิ
น่าเกิด
ประตูอยู่ไหน
กลาง เอ่อบ้านใหญ่บ้านใหญ่ อยู่เก้าเก้าอ่ะ อ่า
แม่งเอ้ยเกือบไม่รอด โอ้เกือบไม่รอดแม็ก เพื่อนหลบอ้วกยาวๆอ่ะเพื่อนบอกเลย เพื่อนจุกหลบอ้วกอย่างเดียวเลยอ่ะ แม
แล้วตอนที่แชมป์บอกว่าขอสี่ห้าวินั่นแหละกดใจหายไป
่ง อ๋อใช้ได้ฮาร์ดเลยเหรอ
เออ
เสียดายว่ะแม็กไม่รอด ล้มก่อน
เออ
นิดเดียวเองคือแบบอีกนิดเดียวคือคือมันมันเสร็จแล้วคืออีกนิดเดียวแม็กก็จะรอดกันกับเพื่อนแล้วไง อืมแม่งจัดมีโนวันด้วยนะ มีโนวัน มีเสียงร้องนี่เอง
โอ้หนีจากการไล่ล่าสองครั้ง ภายใน